เสกพี่มาให้เป็น my boo Accio Confundo Namo Namo love you love you อยากเป็นเฮอร์ไมโอนี่จะเสกให้พี่มารักแต่หนู จะทำให้พี่
ท่านนายกครบ 8 ปี นับจากรัฐประหาร
แต่น้ำมันไม่ลงเหรอ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเจาะข่าวเด็ด The Day News Update กับผมนนทติกลมกล่อมนะครับ วันนี้พบกัน 13:20 น.โดยประมาณครับที่หน้าจอโมโน29หมายเลข 29 นะครับ รวมไปถึงช่องทางออนไลน์ของเราที่คุณผู้ชมสามารถติดตามกันได้เช่นเดียวกันนะครับ
วัวเต็มพื้น
ไม่ว่าจะเป็นที่ Facebook เป็น YouTube Channel Twitter แล้วก็ TikTok ครับทั้ง
ส่งเมียไปมูให้อยู่
4 ช่องทาง ทั้ง 4 แพลตฟอร์มนี้ตอนนี้ออนไลน์กันสดๆคู่ขนานกันไป ติดตามกันได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แสดงความคิดความเห็นแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารกันได้
จะขยับกล้อง
เอาล่ะคุณผู้ชมครับ มาเริ่มต้นกันเรื่องแรก